ตอบตรงนี้ก่อนนะ
คุณมารินคุณมารินค่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
คุณมารีนอายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่
อายุ30อายุ เดี๋ยวก่อนนะ
ยังไง
กินยามึน
เหนื่อย
อายุเท่าไหร่
แล้วตอนนี้มึนแล้ว
อายุเท่าไหร่จะตกลง
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
48ค่ะ
อายุ 48
48ติดโควิดอยู่แล้วตอนนี้
ติดโควิดอยู่ค่ะ
แล้วได้ยาทานยังครับ
อ๋อหนูมาโรงพยาบาลเหรอค่ะ
อยู่โรงพยาบาลและโทรมานี้ต้องการความช่วยเหลืออย่างไรครับ
อืม
คือที่บ้านน่ะทั้งหมด9คน
อืม
ติดกันหมดไหม
ติดโควิด4คนกลุ่มเสี่ยงอยู่ที่บ้านน่ะ5คน
ครับ
แต่ก็คือว่ามาที่มาเนี่ย มานอนโรงพยาบาลเนี่ยคือมันไม่ไหวรอบแรกมาหนึ่งทีหนึ่งแล้ว ให้แฟนที่เป็นโควิดอยู่ด้วยกันน่ะอยู่ที่บ้านน่ะขับรถมาส่งว่ามันไม่ไหวแน่นหน้าอก
อันนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลถูกแล้วครับ
อืม
พอมาถึงโรงพยาบาลเขาไม่ให้อยู่เขาให้กลับ เขาบอกว่า ฉุกเฉินไม่รับโควิดเขาให้กลับ
แผนกฉุกเฉินไม่รับเคสโควิดใช่ไหมคะ หรือยังไง
ใช่ กลับบ้าน
อืม
โรงพยาบาลอะไรเนี่ยตอนนี้โรงพยาบาลอะไร
ก็งง โรงพยาบาลปากท่อค่ะ
โรงพยาบาลปากท่อ ทีนี้เราก็ต้องดูแล้วว่าเขาก็ต้องประเมินก่อนแล้วว่าเขาสามารถให้เราอยู่บ้านได้ใช่ปะครับ
ไม่ตอนแรกอ่ะคือว่าผลตรวจเราขึ้น2 ขีดแล้วอ่ะ สาธารณไอ อบต.เขามาตรวจที่บ้านว่าขึ้น2 ขีด
ไม่เดี๋ยวมันไม่เกี่ยวกับเรื่อง2 ขีด 3 ขีดแต่มันอยู่ที่อาการครับ
อาการวันนั้นที่ไปโรงพยาบาลแล้วเขาปฏิเสธ
คุณอาการของคุณเป็นอะไรตอนนี้เป็นยังไงอาการที่เป็นเนี่ย
อาการที่เป็นที่มาโรงพยาบาลตอนตี 1คือแน่นหน้าอก หายใจไม่ออกก็เจ็บคอ
นั่น
อืม
ก็เลยแฟน
สีเหลืองสีเหลืองถ้าอย่างนี้ ถ้ามันจริงอย่างที่คุณพูดแน่นหน้าอกหายใจลำบากหายใจเร็วไหม
หายใจมันแน่นนะหายใจมันลำบาก
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
อืม
น้ำหนัก70
มีโรคประจำตัวอะไรไหมมีโรคประจำตัวอะไรไหม
ความดัน ต่ำ
ความดันต่ำและอะไรอีกไหมมีอีกไหม
ไม่มี แต่ก็ไม่ได้ลงจาก เลย ไม่ได้ตรวจได้อะไรเลยเขาให้กลับเลย
อืมวันนั้นให้กลับเลย
ใช่
แต่ตอนนี้ได้ admit แล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้คือได้แอดมิดเข้าโรงพยาบาลแล้วเพราะว่าให้แฟนมาส่งอีกรอบหนึ่งตอน 11 โมงของคืนอีกวันหนึ่ง
เอาว่าตอนนี้คุณนอนโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วค่ะ
ค
เรียบร้อุย
ณนอนโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะ
ค่ะ
โอเคอ้าวทีนี้ที่นี่จะถามอะไรอีกกันทั้งนั้น
ถามเป็นคนที่บ้านหรือเปล่าคะเนี่ย
คนที่บ้านก็ยังหายใจ แล้วก็มีเจ็บคออยู่ที่บ้านอีก3 คนที่เป็นโควิด
คุณมารินถามเนี่ยจะให้ช่วยอะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าบ่นให้ฟังว่าเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้หรือยังไงครับ
ก็อยากจะให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบช่วยดูให้หน่อยเพราะว่าใน9 คนนั้นมีเด็กแล้วมีคนแก่ด้วยแล้วก็ไม่มี
อืม
ของเข้าไปให้กินให้อะไรเลยค่ะ เขาก็บอกไม่มีงบไม่มีงบ
อืม ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองนะอันนี้เราต้องเข้าใจแล้วนะในสถานการณ์ปัจจุบันนะโอเคคุณมารินคุณได้โรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวผมคุยกับคุณตามนี้ก่อนนะ
ไม่มี ค่ะ
แล้วก็คนที่บ้านที่ติดเชื้อถ้าเป็นผู้ป่วยสีเขียวก็มารับยาเจอแจกจบไปกินยาที่บ้านและถ้ามีคนแก่ที่บ้านเนี่ยคนแก่มีความเสี่ยงถ้ามีความเสี่ยงเนี่ยก็ต้องมานอนโรงพยาบาลอย่างคุณนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีคนแก่อยู่ที่บ้านคือกลุ่มเสี่ยง อยู่2 คน
อืม คุณมารินบ้านของคนที่ติดเชื้อนี่อยู่ตรงไหนอะคะ
อยู
อยู่อำเภออะไรยังไง
่ เลยตลาดปากท่อมาค่ะ
อืม
อยู่นอก
ก็ คือตอนนี้ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะถ้าเสี่ยงสูงนะมีอาการอย่างที่คุณเป็นเนี่ยนะอันนี้เดี๋ยวให้ใช้วิธีการโทร1669นะให้เข้ามารับตัวไปส่งโรงพยาบาลถ้าเป็นสีเหลืองนี่โทร1669เลย
ค่ะ
1669นะสีเหลืองนะ ให้เขามารับตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนคุณเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
1669ในต่างจังหวัดเรียกศูนย์นเรนทรในกรุงเทพเรียกว่าศูนย์เอราวัณของกทม นะ ก็ต้องเข้าเกณฑ์ผู้ป่วยผมถึงย้ำเสมอนะครับว่าเนี่ยครับคุณผู้ชมถ่ายมือถือไว้เถอะครับท่านจะได้ทราบว่าเขียวเหลืองแดงเนี่ยใครเข้าเกณฑ์ไหนต้องเข้าตามนั้นนะครับต้องเป็นไปตามนั้นจริงๆเนาะ มันจะมีหลักเกณฑ์ไว้แล้วและถ้าว่าใครสีเขียวติดต่อใครสีเหลืองติดต่อใครสีแดงติดต่อใครเหลืองกับแดงเข้าโรงพยาบาลไหนได้หมดทุกแห่งโรงพยาบาลรัฐได้เอกชนได้เข้าได้หมดครับรักษาฟรีทั้งหมดครับนะนี่ก็เรียกว่า
อืม
UCEP Plus
ค่ะ